จังหวัดกาญจนบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งในภูมิภาคตะวันตก ที่เชื่อมต่อกับประเทศเมียนมา มีธรรมชาติและวัฒนธรรมอย่างหลากหลาย จึงเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างมุ่งสู่กาญจนบุรี วันนี้ผมขอนำทุกท่านมาเที่ยวชมและทำความรู้จัก ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด อำเภอไทรโยค กาญจนบุรี ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด เป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างอุทิศให้กับเชลยศึกของกองทัพญี่ปุ่น และแรงงานชาวเอเชีย ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าโรมูชา ที่ถูกบังคับให้มาทำงานสร้างเส้นทางรถไฟ เชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมาในช่วงสมัยของสงครามโลกครั้งที่สอง อนุสรณ์สถานช่องเขาขาดแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือบริเวณพื้นที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ กับพื้นที่ช่องเขาขาด บริเวณพื้นที่ของศูนย์ประวัติศาสตร์นั้น เป็นอาคารนิทรรศการที่จัดแสดงเรื่องราวเพื่อระลึกถึงผู้ที่ทำงานตลอดของเส้นทางสายนี้ โดยจัดแสดงในรูปแบบของภาพถ่ายพร้อมกับคำบรรยาย ในรูปแบบของมัลติมีเดีย แสงสีเสียง จัดแสดงในรูปแบบของงานประติมากรรม ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นการออกแบบไว้อย่างน่าสนใจและดีเยี่ยม อีกทั้งทางศูนย์ประวัติศาสตร์ยังสร้างจุดชมวิว ที่มองเห็นพื้นที่โดยรอบของประวัติศาสตร์แห่งนี้ ส่วนพื้นที่ช่องเขาขาด เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญที่เรียกกันว่าช่องไฟนรก ซึ่งเป็นชื่อที่เกิดจากสภาพการทำงานอันเลวร้ายของพื้นที่รวมทั้งบริเวณใกล้เคียง ในช่วงระหว่างกลางปีพุทธศักราช 2486 การทำงานสร้างเส้นทางรถไฟล่าช้า จึงมีช่วงเร่งงาน เพื่อให้การก่อสร้างเส้นทางรถไฟเสร็จทันตามกำหนดเวลา ดังนั้นเชลยศึกจึงถูกบังคับให้ต้องทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมง ทำทั้งกลางวันและกลางคืน ท่ามกลางป่า ความโหดร้ายทารุณ อาหารไม่เพียงพอ และเครื่องมือที่ปราศจากเครื่องจักรกล จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก สำหรับส่วนที่2เป็นพื้นที่เส้นทางเดินถึงถนนหินตก เป็นเส้นทางสายสีเขียว ผู้เดินทางเข้ามาจะสัมผัสและเข้าใจถึงการสร้างเส้นทางรถไฟ เข้าใจประสบการณ์ของเชลยสงคราม และกรรมกรชาวเอเชีย หลายพันคนที่สร้างเส้นทางรถไฟ มากาญจนบุรี อำเภอไทรโยค ขอเชิญมาร่วมรำลึกถึงการสูญเสียเชลยศึก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เป็นดินแดนแห่งความงดงาม เป็นดินแดนแห่งการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ณ ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด